สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารบูรพาพระเครื่องครับวันนี้เราจะมาดูเหรียญนะครับ ก็ดูให้หลากหลายหน่อยเนาะคราวนี้ก็จะเป็นเหรียญของเกจิอาจารย์ที่ มีวิชาอาคมเข้มขลังท่านหนึ่งนะครับ ออยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ ท่านก็คือหลวงพ่อหลุน เก้ายอดเนาะ วัดอัมพวันครับกรุงเทพมหานครนะครับท่านเป็น ชาว ที่ตามประวัตินะครับว่าท่านเป็นชาวอยุธยานะครับแล้วก็เกิดปีประมาณปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ก็ เท่ากับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเลยนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลก็สร้างในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่อายุประมาณสักหนึ่งร้อยปีเนาะ วัตถุมงคลของท่านก็คือเหรียญครับ เหรียญหลวงพ่อหลุนนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูเหรียญกันเลยนะครับ ครับนี่แหละครับเหรียญของท่านครับหลวงพ่อหลุน แห่งวัดอัมพวันนะครับ เหรียญนี้ราคา หนึ่งล้านบาทครับ ราคาที่ผมไม่รับคืนก็คือราคาห้าแสนบาทนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ ผมรับคืนทุกราคานะครับถ้าได้ใบรับรองพระเกนะครับจาก อ ของสมาคมผู้นิยม พระ พระเครื่องและพระบูชาไทยนะครับ เซ็นโดยท่านพยัคฆ์คำพันธ์แล้วก็ท่านต้อยเมืองนนท์นะครับสองลายเซ็นนะครับ นำมาให้ผมนะครับผมยินดีรับ คืนทุกราคาครับ เต็มนะครับไม่หักนะครับ ดูนะครับเนี่ย เหรียญของท่านนะ โอ้ นะ ท่านเก่งเรื่องสักยันต์ครับดูสิครับเหรียญยังเต็มไปด้วยยันต์เลยครับโอ้โหเนาะ นี่ด้านหลังเห็นไหมเป็นยัน ทั้งหมดแล้วครับ เหรียญค่อนข้างใหญ่เนาะ ใหญ่ๆแล้วก็ เดี๋ยวดูสามเท่า เนี่ยฮะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะครับว่าเป็นหูเชื่อมหรือว่าหูในตัวเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเขาทำเป็นขึ้นมาอย่างนี้แล้วเขาเอามางอทีหลังหรือว่าเขาเอามาเชื่อม แต่ถ้าเชื่อมมันก็น่าจะมี ร่องรอยของการเชื่อมเนาะเนี่ย จะมีแต่เฉพาะลักมั้งติดอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะแล้วก็มีเหมือนกับ เกิดความร้อนหรือยังไงไม่ทราบครับเนี่ยเป็นตุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ มาดูครับ อ่า เป็นนูนต่ำ ต่ำมากพอสมควรแล้วครับต่ำจนแบบ การนูนต่ำเนาะ จนเรามองแบบ อ่า เป็นเรียบๆเหมือนกันเนาะเนี่ยฮะ แต่เหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนี่ครับ จุดเนี้ย จะเป็นของยันไหมหรือว่าจะเป็นเนื้อเกินครับเนี่ยตรงนี้ครับ แล้วก็ดูนะครับ อันนี้ มีออกมาอย่างนี้เนาะเนี่ย ด้านนี้ ก็เหมือนกับจะมีออกมาเหมือนกันครับเป็นเส้นอันนี้ครับ อันนี้ผมไม่ยืนยันนะเพราะว่าผมไม่ทราบว่าเป็นเป็นเป็นที่เขา แต่ว่าลักษณะอย่างเงี้ย น่าจะเป็นความตั้งใจแล้วเนาะเพราะว่าเส้นเขาเนี่ยอย่างเงี้ย มีอะไรที่เป็นความคมอยู่เนาะครับ นี่ เพื่อนๆครับ จากผิวด้านหน้านี่เนาะถ้าปั๊มไม่น่าจะมีเส้นนี้นะ ใช่ไหมฮะ มีขอบตั้งเหมือนกันนะเหมือนเหรียญกระสาบเนาะแต่ว่าขอบตั้งก็ เนี่ยดูสิครับ มีความที่ ไม่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีเส้นนี้ ซึ่งเป็นลักษณะของเหรียญหล่อครับเนี่ยเส้น การไหลของโลหะ เพราะว่าผนังเกิดการอ่าร้าวเนาะเนี่ยเขาเลยวิ่งเข้าไปใน ในส่วนที่ แตกร้าวนะฮะเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะเป็นเส้นเนี่ย ไม่ควรจะอยู่ในเหรียญปั๊มนะ เนี่ยครับ แล้วก็มี สี แดงๆหน่อยเนาะเวลาลอกเหมือนกับไอ้ที่สีค้ำๆเนี่ยลอกออกก็จะเห็นสีแดงๆนะครับ เป็นการลงรักที่ว่ามีการผสมสีแดงนะครับเนี่ย มีแดงๆเป็นจุดๆนะครับให้เห็นอยู่ เยอะแยะไปหมดแล้วครับนะฮะ แล้วก็มีเนี่ยฮะ ผมว่าเป็นลักนะฮะเศษลักยังติดอยู่เลยนะครับ เศษลักติดอยู่นะ <coughs> นี่ เห็นไหมแดงๆเห็นเนาะเดี๋ยวลองขยายดู ขนาดนี้เห็นไหม เห็นไหมฮะเนี่ยรอยเนี่ย ด้านนี้ไม่มีนะ เนี่ย ลัก อันนี้ การวิ่งข้าม คือโลหะวิ่งเข้าไปในรอยแตก เลยเกิดการนูนขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็มี สีแดงๆเนาะพอสีค้ำๆนี้ลอกออกแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับ มีการลอกออกแล้วเห็นสีแดงๆซึ่งก็ไม่ใช่ทองแดงหรอกครับ ยังเป็นสีของลักอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นริ้วเป็นริ้วเลยครับเนี่ย เนี่ย ยันก็น่าจะไปอย่างนี้อันนี้เป็นรอยเกินเนาะเนี่ยเนื้อเกิน ส่วนนี้เป็นเนื้อเกิน แล้วก็ อ๋ออันนี้เหมือนกันเลย แต่ว่า ด้านนี้ ไม่งอเท่าไหร่ ด้านนี้จะงองอหน่อย เดี๋ยวหัวของเขาจะงองอหน่อยแล้วก็นี่ฮะ เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมดำๆเนี่ย นะฮะ ยังไม่หมดละฮะลักนี่นี่นี่ยังเป็นเส้นอยู่เลยนะ ยังติดอยู่นะแล้วก็เหลืองๆนี่ผมว่าเป็นทองคำเปลวครับ ลงรักต้องปิดทองนะ นะครับเนี่ย ดำๆอ่ะดูขอบครับ จะเป็นขอบอ่า อันนี้เอาหน้าองค์พระไว้ด้านนี้นะครับหน้าของท่านไว้ด้านนี้นะ จะตัดฉีกไหมมาดูนะฮะ ไม่ว่าจะตัดฉีกไหมฮะดูสิฮะ เหรียญนี้ผมได้มาจากอ่า ท่าเสด็จริมโขงนะฮะชุดเดียวกันครับ ผมขยายเลยแล้วกันขยายไปอีก เอาละนะครับเพื่อนๆมาดูขอบกันนะครับว่าตัดฉีกไหมนะครับ บางทีก็ดูยากนะผมต้องขอโทษด้วยนะผมพยายามเต็มที่แล้วฮะ พยายามจนเมื่อยมือครับเนี่ยเนี่ย ดูนะครับ ไม่มีลักษณะของการที่ว่าเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ ไม่มีนะที่ว่า เป็น รอยตรงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกไปคือรอยตัดฉีกไม่มีนะครับเนี่ย ไม่มีอาการของการที่ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะมีลักษณะของการที่ว่าเป็นรอย วิ่งยาวๆอย่างเงี้ยครับดูนะครับ ดูยากหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีเนี่ยไม่ฉีกครับ เนี่ยรอยอย่างเงี้ยฮะวิ่ง วิ่งลงมาอย่างเงี้ย และที่ชัดเจนคือตรงนี้ครับ ที่คิดว่าไม่ฉีกนะครับ อุ้ยอันนี้ ไม่น่าจะใช่รอยตัดฉีกแล้วเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยฮะโทษนะครับ นี่ครับ เนี่ย ไม่ใช่ตัดฉีกแล้วอาจจะเป็นรอยตัดช่อแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ย เป็นรอยนูนนะอยู่แถวๆเนี้ยครับเนี่ย ใต้เหรียญพอดีแล้วครับไอ้ตรงด้านใต้เนี่ยใช่ไหม ตัดตัดนี่จะต้องไม่เกินอย่างนี้นะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นเหรียญปั๊มกระบอก เขาคงกล่อมกล่อมเหรียญคือหมายความว่าขัดผิวเหรียญนะครับเพื่อให้เกิด การนูนขึ้นตรงนี้ด้วยเนาะเป็นขอบกั้นโลหะเวลาปั๊มเนาะ แต่อันเนี้ย มันเป็นรอยอ่ามันเป็น เนื้อเกินเห็นไหมฮะเนี่ย เนื้อเกินขึ้นมาตรงนี้นะฮะอันนี้คือหน้าเหรียญนะ หน้าหลวงพ่ออันนี้ด้านนี้เป็นหลังเป็นยันนะ เห็นไหมฮะแค่ตรงนี้ก็น่าจะบอกได้แล้วนะครับว่า ไม่ได้ตัดฉีกไม่ได้ปั๊มกระบอกครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ เนี่ยนะฮะ นี่เพื่อนๆดูเถอะ เห็นชัดเนาะนี่เนาะ สามเส้นนี้ฮะไม่ใช่ตำหนินะไม่ใช่ตำหนินะ เนี่ย ถ้าตัดฉีกจะไม่เป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยเส้นอย่างนี้เห็นไหม จากบนลงล่างสุดเลยนะจากบนลงล่างนะ เป็นรอยจากการที่ว่า ตัดหุ่นเทียนแหละครับไม่ใช่รอยตะไบด้วยนะ เกิดขึ้นจากหุ่นเทียนเลยฮะเห็นไหม ที่บอกว่าน่าจะมีการตัดหุ่นเทียนนะ เป็นรอยตัด ยังไงเทียนก็ต้องตัดแหละครับตัด ปุ๊บเลยครับ ตัดเทียนไม่ฉีกนะตัดเทียนนี่ขาดมาถึงนี่เลยครับนะครับ ดูด้านหลังนะ นี่ไง โอ้โหตรงนี้เพื่อนๆ เห็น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  ลักษณะของการไอ เป็นอิสระของโลหะไหมฮะเนี่ย อยู่ใครอยู่มันเลยนะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เป็นเส้นที่ลอกลายมาจากผนังคูหาแล้วครับผนังผนังไอ ผนังเบ้าครับที่อยู่ข้างในเนาะติดมาเลยแหละครับ เส้นสายของอ่า กากใยต่างๆที่ติดตรงผนังที่เขาเอามาทำ ที่เขาเอามาทา ตัวไอหุ่นขี้ผึ้งนะครับนะครับ ดูต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมโอ้โหตรงนี้เยอะเลย มีความดำๆของรักด้วยเนาะ แล้วก็มีการ เป็นรอยเลอะนะครับเนี่ย ไหลใส่กันเลยเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะ แล้วก็ดูตัวหนังสือตรงนี้นะเรียกว่าตัวหนังสือแล้วกันเห็นไหม มีการข้ามไปข้ามมามี รอยเกินมีอันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นยันเนาะ นะครับ นี่ รักยังติดอยู่นี่เลยนะ ดูนะ ติดอยู่นี่ก็มีรักนะ ลงรักนะครับ ก็พยายามที่จะทำหุ่นเทียนให้มีขอบเหรียญกันนะมีขอบเหรียญอย่างเงี้ย มีขอบตั้งเหมือนกับเหรียญกระสาบที่ใช้กันแต่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมหายแล้ว ตรงนี้ตั้งมาเลยนะตั้ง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 มาตรงนี้หายหายหายเห็นไหมเริ่มเริ่มเลือนแล้วนะไม่มีขอบอย่างนี้นะไม่มีตรงนี้นะ หายหายหายตรงนี้ไม่มีละไม่มีไอไอตัวตั้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วตรงนี้ที่เราเห็นเนื้อเกินมั้งแถวๆนี้แหละนะ ที่เราเห็นเนื้อเกินที่เป็นเหมือนรอยไอ ตัดช่อเนาะเนี่ย หายเลย เนี่ยตรงนี้หายแล้วก็เริ่มมามีตรงนี้ ก็แล้วแต่ว่าจะติดตรงไหนแล้วเพราะว่าก็เป็นหุ่นเทียนเนาะ เนี่ยฮะเห็นไหมตรงนี้มีละ วิ่งมาวิ่งมามีละมีละมาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆแล้วฮะเนี่ยเห็นไหม ถึงตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการ พร่องหน่อยนิดนึงนะอ่ามาดูข้าง <coughs> มาดูไอ้ ด้านหน้ามั้ง อันนี้ชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ พยายามจะทำขอบตั้งให้เหมือน เหมือนกับที่เขานิยมกันก็คือเป็นเหรียญกระสาบเนาะ ทำอ่าหุ่นเทียนแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นรอยวิ่งข้ามมาเลยเนี่ยปุ๊บมาแล้วก็ทำพยายามทำให้มันเป็นขอบเนาะ ในการกดกดเทียนลงไปแล้วก็รีดรีดเทียนใส่แม่พิมพ์นี่เห็นไหมตรงนี้ ขอบล้มนะครับขอบล้ม วิ่งมานี่วิ่งมานี่นี่ มีเส้นซ้อนในตรงนี้นะฮะ จะไม่เป็นอย่างนี้ละจะเป็นเส้นซ้อนวิ่งมาวิ่งมาปั๊บมาตรงนี้ อันนี้มีเกินมาอีกอ่ะเราก็วิ่งมาหายหายหาย เริ่มหายแล้วนะ ตรงนี้หายไปแล้ว เนี่ยหายไปแล้วแล้วมาขึ้นตรงนี้ใหม่นะครับเนี่ย ขึ้นตรงนี้ใหม่วิ่งมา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 นะครับ นี่แล้วก็มีลักนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวยันนะ ไม่ไม่ตีความเข้าข้างตัวเองเนาะอันนี้น่าจะเป็นจุดของตัวนี้แหละครับผมก็ไม่รู้เรื่องอักขระเนาะแต่ว่าท่าทางจะจงใจแหละ ไม่ใช่เนื้อเกินเนาะแต่อันเนี้ยเกิน เห็นไหมเพื่อนๆ ตัวนี้เหมือนยันที่เราเห็นทั่วไปแต่ตรงนี้เกิน ตัวเหมือนรอเรือสองอันต่อกันเนี่ยแต่อันเนี้ยเห็นไหมวิ่งมานี่เลย เป็นเนื้อเกินของของของตรงนี้แหละครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังขยายกันเนาะ ดูเดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อนิดนึงขอโทษนะครับนี่ครับโอ้ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญปั๊ม โทษนะครับ นี่ดวงตาท่านจะต้องกลมดิกเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็ลูก สร้อยเนาะ ก็ยัง ยังเป็นเม็ดดีอยู่โอเคโอเค ครับเดี๋ยวไปดูกำลังขยายกันครับ ผมก็อดไม่ได้ผมตะแคงดูกัน อันนี้เดี๋ยว อันนี้ไม่น่าจะใช่ลายของ ของตัวนี้เนาะไม่น่าจะใช่ลายของลายของที่เขาทำมานี่นี่ก็เกินเนี่ยตรงนี้นะ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เกินแล้วครับเนี่ยฮะ เนื้อเกินนะครับ ครับไปดูกล้องกำลังขยายกันครับ ครับเพื่อนๆมาดูอ่า ด้วยกล้องตัวเล็กก่อนนะกำลังขยายต่ำนะเนี่ยฮะ นี่คือบริเวณหูเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะเหมือนกันเลยครับ มีการแปรสภาพนะครับแล้วก็มีการเคลือบ พอหลุดออกแล้วจึงยังจะมีการเคลือบตรงไอ้บริเวณผิวไว้อยู่นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นลัก ยังไม่หลุดนี่เห็นไหมฮะชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ แปรสภาพตรงนี้ยังไม่แปรนะครับยังเป็นลักติด อยู่นะครับ ลงมาครับ เรามาดูอ่ะเนี่ยบริเวณที่ ที่เป็นเส้นเนี่ย ชัดเจนเนาะว่าเกิดความ อ่า ก็เป็นลักษณะของเหรียญหล่อแล้วครับเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับเนี่ย ขยับใหม่ ขยับใหม่ไหมโอ้โหซ้อนกันอย่างนี้เลยนะครับ ตรงด้านนี้ไม่ซ้อนนะดูนะนี่เห็นไหม ด้านนี้ปกตินะแต่ด้านเนี้ย มีความบกพร่องขึ้นมาครับซึ่งเป็นเสน่ห์ของ งานหล่อเนาะ งานหล่อดินไทยนะอย่างเงี้ยเห็นไหม เกิดความผิดพลาดได้เสมอแล้วครับ โอเคนะครับยันตัวแรกนะ เลื่อนเลยนะ นี่ตัวนี้ครับที่ผมว่ามีน่าจะเป็นลักษณะของเนื้อเกินนะครับตัวนี้ครับ ที่เป็นรอเรือสองตัวแล้วก็เชื่อมกันอยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ย ไม่น่าจะใช่ส่วนหนึ่งของยันละครับเนี่ย นี่นะ การไหลเพราะว่า อาจจะมีการทรุดตัวของ ผนังไอ้เบ้าครับ นะครับ เอาลงมาเลยเนาะ ไม่น่าทันไหมฮะความไม่เรียบนะครับ แต่ก็ยังมี หลักนะครับที่ ในสภาพนะครับเป็นช็อคครับดูดวงดวงตานะครับ หลักเข้าไปอุดอยู่ตรงนี้นะครับดำๆนะครับ ปิดทองครับ ยังไม่ถึงเนื้อโลหะนะครับเห็นไหมครับมีลักษณะของทองคำเปลวติด ให้เห็นเรื่อยๆอยู่นะครับ เห็นวางแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยคือทองคำเปลวครับ นี่นี่ตัวตัวเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้เนาะที่ว่ายันเนาะเนี่ยอย่างนี้แต่อันนั้นเขาจะมีนู่นไปนู่นเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเขียนก็จะต้องมีอย่างนี้ไหมแต่ว่าเนี่ยก็จะมีอย่างนี้มามันเป็นเนื้อเกินเนาะ อันนี้ก็เกินแน่นอนครับเนื้อเกินนะครับ เนี่ย ลักษณะจะมีการผสมสีแดงเข้าไปในเนื้อของของยางรักด้วยนะครับแล้วก็ทาชั้นข้างในครับ พอพอลอกออกก็จะเห็นเป็นสีแดงนี่ครับ ไม่ใช่ เนื้อของทองแดงหรอกครับ ในในส่วนที่เราไล่กันมาเนาะที่ว่าตรงเนี้ยที่ว่าเป็นเป็นเขาจะทำไปคล้ายๆขอบสตางค์เนาะเขาก็จะตั้งตั้งตั้งมา กดมาก็โอเคครับกดมาติดหมดแล้วครับแต่ตอนที่เอามาเข้าเบ้าเนี่ยแหละครับเนี่ยเห็นไหมฮะ หายแล้ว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 ไม่มีไม่มีแล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ความไม่สม่ำเสมอเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็มาซ้อนลักษณะนี้นะ แล้วก็ไม่ซ้อนละไปละคราวนี้หายเลย หายไปเลยนะครับเส้นแล้วก็เนี่ยโอ้นี่ลัก อุดเข้าไปในไอ้ร่องเลยฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ ลักอุดเข้าไปในร่องเลยนะครับเนี่ย นี่คือติดร่องติดแล้วนะครับแต่ลักเข้าไปติดอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้มี อย่างนี้แล้วก็มีร่องนี้อีกนะครับ ดูด้านหลังเนาะนิดนึงนะจะได้ไปกำลังขยายสูงเนาะ บัวยาวครับบัวยาวเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ลักษณะเดียวกันครับ กลายเป็นฝุ่นช็อกแล้วครับ นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ไม่ติดนะครับไม่ติด ดูตัวหนังสือนะครับ ถ้าปั๊มนะโอ้ย ต้องเท่ากันอู้ดูดูตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะเห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้ชัดเจนอันนี้ไม่ไม่ชัดนะอ่ะลงมาเลยนะครับ นี่ไงฮะ เดี๋ยวเอ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ย รักนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นช็อกแล้วครับนี่รักครับ อันนี้ สีเหลืองๆนี่คือ ทองคำเปลวครับ ผสมกันอยู่ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ตัวอย่างเงี้ย บางตัวก็จะมีไปนู่นเลยนะฮะที่ว่าเนื้อเกินนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่เท่ากันอันนี้อันนี้เป็นตุ่มๆเนาะเป็นเป็นแบบอวบๆหน่อย ด้านนี้จะเป็นแหลมๆอย่างเงี้ย นะ แหลมสวยใช่ เห็นไหมตัวนี้ ก็ มีการขาดเนาะแล้วจะมีเนื้อเกินตรงนี้อุดอยู่ตรงนี้เลยครับเนื้อเกินนะ อันนี้ก็มีเนื้อเกินติดอยู่อย่างนี้เลยครับข้างใน อาจจะเป็นลักก็ได้ครับเนี่ยอุดอยู่อย่างนี้ฮะ อันนี้ก็ไม่คมเลยนะครับ นี่เห็นไหม แตกไปหมดเลยฮะเนี่ย แต่เรามองด้วยตาเปล่าแล้วดูชัดดีเนาะ สวยดี แต่เมื่อดูอย่างเงี้ยเห็นไหม เกิดความบกพร่องขึ้นมาตลอดแล้วครับไม่ ถ้าปั๊มก็ปุ้งขึ้นมาก็ต้องเท่ากันหมดแล้วครับอย่างที่เราเห็นกันแล้วครับอันนี้ไม่ใช่นะ นะครับเดี๋ยวไปดูกำลังขยายสูงครับ แล้วครับไปดูกล้องกำลังขยายพัน เอ็กซ์ ครับดูนะครับนี่ฮะจังหวะแรกครับด้านบนสุดของหูนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นใยนะครับ น่าจะเป็นของรักแหละครับเพราะเป็นสีดำนะฮะเนี่ยชี้อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ลงมาปุ๊บ ก็จะมีลักแปรสภาพแล้วก็จะมี ทองคำเปลวครับติดอยู่ครับ ต้องใช้เวลานะครับลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะบริเวณที่ หูติดอยู่กับตัวเหรียญแล้วครับเห็นไหมฮะ นี่คือลักนะครับแตกเป็นเม็ดๆเลยครับ ตรงนี้จะเห็นหลาย หลายหลายชั้นเลยครับ มีลักที่กำลังจะหลุดนะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นสีแดงนะครับอย่างที่เราเห็นด้วยด้วยโทรศัพท์มือถือนั่นแหละครับเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับ นะ มีทองครับทองคำเปลวครับ ยังไม่เห็นผิวโลหะนะครับยังอยู่ชั้นนอกอยู่เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม มีหลาย layer หลายชั้นแล้วครับมีทองคำเปลวมีสีแดง แล้วก็จะมีเป็นสี สีส้มนะครับ ทำเก๊ไม่ได้หรอกครับ ได้แต่พูดหรอครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อันนี้คือลัก แตกตัวนะครับทองคำเปลวนะครับ นี่ เริ่มสลายตัวแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ถ้าสลายไปหลุดออกไปก็จะเห็นเป็นสีชั้นสีข้างในที่เป็นสีที่เขาผสมในลักนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นอะไรนะ ทองแดงแยกตัวออกมาไม่ใช่หรอครับ ถ้าถ้าหลุดถ้าหลุดออกพร้อมกันนะฮะเนี่ยเนี่ยดูดูตรงนี้ก็ได้ถ้าหลุดออกอีกนะครับหลุดหลุดหลุดตรงนี้นะครับแดงหมดแล้วครับเนี่ย ไม่มีทองแดงแยกตัวแล้วครับหลุดออกก็เป็นสีแดงเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะหลุดถ้าถ้าหลุดมาต่อกันก็เป็นสีแดงทั้งอันแหละครับเนี่ย เห็นไหมตรงนี้ก็หลุด ตรงนี้เริ่มจะหลุดแล้วนะ ข้างล่างเนี่ยฮะ แดงอย่างนี้เลยละครับ นะฮะแดงอย่างนี้เลยครับ ถ้าสี ลักข้างบนข้างบนเนี่ยหลุดออกอย่างนี้หมดแล้วครับก็เป็นแดงหมด ลงไปเลยนะครับ เออเออตรงไหนนะที่ว่า มีมีมีเนื้อเกินเออเนี่ยนี่ นี่ ตัวรอนะครับ รอเรือ อันนี้ก็รอเรือสองอันเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยส่วนที่เกินเห็นไหม เกินมานี่เลยนะ จากตัวรอเรือเนี่ยครับเนี่ย เขาไหลมานี่เลยแสดงว่ามีอ่า ความผิดปกติตรงผนังอ่าเบ้าครับ ผมไม่ได้บอกว่าแนวทางนี้จะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คือแนวทางที่ผม ใช้ในการดูแล้วก็อยากจะลองปรึกษาเพื่อนๆดูว่า จะนำไปใช้แล้วจะรู้สึก ดีขึ้นไหมเพราะว่าถ้าเรา แนวทางผมคือถ้าผมคิดว่านี่คือลักที่คุมอยู่ มันทำให้เราสามารถที่จะจะอธิบายได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเรามองอะไรอยู่เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะลักหลุดออกนะครับ ลักหลุดออกลักดำๆหลุดออกก็จะเป็นสีแดงที่เขาใช้อาจจะเป็นชาติหรือดินแดงหรืออะไรผสมอยู่ครับแล้วก็จะตรงนี้คือทองคำเปลวครับเห็นไหมฮะ มันยังอธิบายได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมนี่มาอีกแล้วเนี่ยใยสีแดงเนี่ย นะครับ อาจจะเกิดจากการที่ว่าใยสีขาวๆนั่นนะไปไปผสมกับสีตรงนี้ครับ เหมือนกับไปย้อมเข้าไปครับเลยเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญนี้นะครับ ตามพิมพ์ทรงที่เห็นก็คือตามที่ปู่ย่าตายายบอกว่านี่คือเหรียญหลวงหลวงพ่อหลุ่น วัดอัมพวันกทมนะครับ และ ผิวที่เป็นโลหะหล่อนะครับ ประกอบกับ ลักษณะของการที่โดนเคลือบไว้ด้วยลักครับและลักมีการแปรสภาพได้อายุ ตามที่ควรจะเป็นครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ตาม แนวทางของมารบูรพา ถือว่า เป็นพระแท้ครับขอบคุณครับ เนี่ยทองคำเปลวครับขอบคุณมากนะครับโอ้โหนี่เยอะเลยครับ เห็นไหมติดอยู่ครับโอ้โหตรงนี้น่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน ดูกันเพื่อนๆเนี่ยโอ้ ส่วนนี้เยอะเลยนะครับเนี่ย ชัดเจนเนาะสวยงามครับ รักครับ ใสและเดี๋ยวเป็นฝุ่น ขอบคุณมากครับ